สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับพวกเรา The Big Show Channel นะครับ ผมนนท์ The Big Show
ผมเลน The Big Show ครับ วันนี้พบกับรายการใหม่ของพวกเราครับ The Challenge ฮะ
วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไร challenge อะไรกัน เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
ไปดูกติกา
กติกาของเกมวันนี้นะครับ ง่ายๆเลยครับ เราจะทำสลากไว้ ให้เพื่อนๆได้จับกัน ในอันนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่ของประเภทต่างๆ อย่างเช่นนะครับ ยี่ห้อรถยนต์
อ่า
เป็นยี่ห้อรถยนต์
เราก็จะต้องตอบ
เราจะพูดยี่ห้อรถยนต์เนี่ย ภายในที่เราเล่นกัน สมมติว่าผมเล่นกันสองคน ใครพูดยี่ห้อที่ผมพูดไปแล้ว หรือผมไปพูดยี่ห้อที่เขาพูดไปแล้ว ซ้ำกันจะต้องโดนลงโทษ แต่วันนี้เราได้เล่นกันอยู่สี่คน คนที่แพ้แล้วแพ้อีกจนเป็นคนสุดท้ายเนี่ย ผมจะลงโทษใหญ่โดยการที่ให้ไปสวัสดีใครก็ได้ ยี่สิบ คน แต่ ยี่สิบ คนนั้นต้องรับรู้ว่าเราสวัสดีเขา ไม่ใช่ว่าเดินไปพี่สวัสดีครับ เขาไม่รับรู้ไม่ได้
ไม่รับรู้ไม่ได้
เขาต้องรับรู้หรือรับไหว้เรา โอเคครับ เดี๋ยวลองไปดูกัน โอเค มาเริ่มจับฉลากกันเลย เดี๋ยวเริ่มจากลุงชัยก่อนเลย
มา
ผมตอบครับ
ยัง
ยังใจเย็นดิ
อ้าว
ยังไม่ได้จับฉลากเลย
มึงบอกให้กูเริ่มกูนึกว่าให้กูจับ
เดี๋ยว มึงเริ่มจากลุงชัยจับไม่ใช่เหรอ
อ้าวเหรออ๋อให้ลุงชัยจับ
โอ้โห
เออให้ผมจับสิวะ
รีบไปหน่อย ได้เลยเอ่ย
มะม่วงครับ
ยัง
ยังโอ้โห
เดี๋ยวมึงห้ามพูดแล้วนะถ้าได้หมวดผลไม้
โอ้โหยาผลไม้ของจริง
โอ้โห
เออมึงห้ามพูด
ผลไม้นะฮะ ผลไม้ โอเคเริ่มจากลุงชัยเลย
Round ผลไม้นะฮะง่ายๆเลยแตงโม
แอปเปิ้ล
ทุเรียน
มังคุด เอาดิเอาดิ
ลิ้นจี่ลิ้นจี่
มะละกอมะละกอ
อืมพูด
องุ่น
พุทราเอาดิมึงไงไอ้สัตว์
เอาลุงว่าไง
ลำไย
โอ้โห เอาของกูไปด้วย ลองกอง ลองกอง
ไอ้เหี้ยอย่ากดดัน
แคมเบอร์รี่
โอ้ฝรั่งไอ
ไฮโซ
แคมเบอร์รี่นี่ดาราหรือเปล่า
เวน
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันคิมเบอร์รี่
อ๋อ
แก้วมังกร
โอ้สับปะรดครับ
ลูกพับ ลูกพับ
โอ้
เชอร์รี่
น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเลือกกัน
เดี๋ยว
เสาวรส
ทุเรียน
เอ้ยมึงก่อน
สตรอเบอรี่
เอ่อ
เดี๋ยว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 ฝั่งนี้
อินทผลัมอินทผลัม
อ่า อะไรอินทผลัมวะ
ไม่ยากเลยวะ
ไอ้เหี้ยพูดเหมือนสัตว์สงวน
เออ
ผลไม้อะไร
เฮ้ยอะไรวะ
สมันเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวดิอย่าเพิ่งปั่นดิเฮ้ย
เร็ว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 
ติ๊กตอกสิบวินาทีสิบเก้าแปดเจ็ด
อ่าหนึ่ง สอง
กล้วย
หกอ่า
โอ้โหโอ้โห
กล้วยนี่เป็นถือว่าเป็นผลไม้
เฮ้ ไม่ต้องอธิบาย
เฮ้ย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 
เฮ้ยมึงอย่าดึงดิ
ไม่ต้องอธิบาย
เอาดีวะ
เยอะแยะผลไม้บนโลกใบนี้ผมคิด
เออ
เออ
ออกหมดแหละแต่ว่าอยู่ที่ว่าผมจะพูดหรือเปล่า
เออ ห้าวิแล้วนะตอนนี้
ไอ้ไอ้ไอ้
เอาอีกแล้ว
ห้าวิแล้ว
น้ำท่วมทุ่งเว้ย
ลิ้นจี่ลิ้นจี่
ไปแล้ว
เฮ้ยพูดไปแล้วเรียบร้อย
ไปแล้ว
เรียบร้อย เรียบร้อย
ไปเหลือสามคนเหลือสามคนรอโดนลงโทษเลยฮะรอโดนลงโทษเลย ตามผมได้ไหม ตามผมได้ป่ะ
เออ
มังคุด
มะปราง
มะปาง
ก็วางไปแล้ว
ปรางกูพูดแล้ว
เฮ้ย
ก็วางไปแล้วไป
ไป
ไปรอไปรอโดนดีดนิ้วก่อนไปรอโดนดีดนิ้ว
ไปรอก่อนไปรอ
เอ่อฝรั่ง
มะยม
มะไฟ
มะพร้าว
ส้มโอ
แคนตาลูป
กีวี
เมลอน
เจ็ด
ลูกพีช
เอาเร็วๆ
ห้า หก เจ็ด
เจ็ด แปด
แปด เก้า
เก้า
สิบ The winner
สิบ ยอมรับความพ่ายแพ้เลยยอม
Winner is
โอ้รอดครับผู้ชนะวันนี้
รอบสองมากูจับเองเฮียแม่ง จับหมวดหมู่เฮียอะไรก็ไม่รู้
มันอยู่ที่สมอง มึงจับอะไรก็ช่างอ่ะมันอยู่ที่มึงคิดได้หรือเปล่า
ยี่ห้อรถยนต์ครับผม
โอ้โหไอ้ต้าไอ้สัตว์
เข้าทางผมละ
ยี่ห้อรถยนต์ครับผม อ่ะ
ผมเริ่มผมเริ่มเลยครับเริ่ม
ก่อนนะ อ่าใช่ก่อนใช่ก่อน
โตโยต้า
ฮอนด้า
มิตซูบิชิ ยนต์
ซูซูกิมีรถยนต์อยู่
เอ็ม จี
ฟอร์ดเรนเจอร์
เชฟโรเล็ก
เบนซ์
บี เอ็ม
ไม่ได้เร่ง
เฮ้ย
ญี่ปุ่น
หนึ่ง
เฮ้ยนับหนึ่งถึงสิบด้วย
สอง
เฮ้ยเดี๋ยว
สาม
เฮ้ยเดี๋ยวแล้ว
สี่ ห้า
มันต้องกดดัน
หก เจ็ด แปด เก้า
โอ้
สิบ
ย
ไอ้เหี้ย
เอาโอเค
ตัดกูนะไดฮัตสุ
อีซูซุ
โรลส์รอย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้แน่นๆจริง
เฟอร์รารี่ อ้าว
ดอช
คาดิแลก โอ้โห
แน่น
นี่ไงมาด้านี่ไง
เอ้ย
เนี่ยมาด้า
ไก่ตัวไก่ตัว
เฮ้ยเอาดีเอาดีวะ
ก็มึงมองเลย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
หนึ่ง สอง เจ็ด
เจ็ด
อะไรวะ
แปด
แปด
เก้า
เก้า สิบ
พอร์ พอเช่ไง
แต่ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันนะครับคุณต้องเคารพกติกาฮะ
เออ ได้ไม่เป็นไร
เออ
อ้าวได้ผู้ชนะแล้วครับ
กูยังเหลือมึงกับกูสองคนเลย
ชนะแล้วจ้ะ ชนะแล้ว
เหลือสองคนละ
มา
จับมึงจับเลย
โอ้โหแพ้เลยคนแรก
เอานะ จับนะ
ไม่เริ่มเป็นคนแพ้
เอาละ โอ้
อะไรวะ
นี่คืออะไร
จังหวัดลงท้ายด้วยสระ
จังหวัดที่ลงท้ายด้วยสระ
โอ้โห
อี
อี
ไอ้เหี้ย
จังหวัดที่ลงท้ายด้วยสระอี
มากูก่อนเลยอุดรธานี
ลพบุรี
ปทุมธานี
สระบุรี
อ้าวเหรอ
อ้าวอ้าว
นนทบุรีเฮ้ย
กาญจนบุรี
อุทัยธานี
นั่นว่าแล้ว สิงห์บุรี
จันทบุรี
ชลบุรี
เขาไปบ่อย
เอาดิวะ
ชอบไปทำไมไม่รู้ทำไม
สุพรรณบุรี
โอ้ย อะไรวะเนี่ย
อย่าตอบซ้ำผมนะ
เอาแล้วเหลืออีกตั้งเยอะ
ไม่ต้องห่วงค่อยๆคิดเวลาเดินแล้วหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
อะไรวะ
สา
สาม
เฮ้ย
ม
หมดหมดแล้วยอมแพ้
เดี๋ยวดิ
สี
เถอะ
่ ห้า
ห้า
ลงท้ายด้วยสระอีอ่ะ
หก
หก
อ๋อ อะไรวะ
เจ็ด
อะไรวะ
แปด
แปด เก้า
สิบ
สิบ
ไปเลยไปสวัสดีเขาเลย
ลงโทษก่อนลงโทษ
อะไรวะ
หมดแล้วโอเค
เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับว่าผมจะพาตาต้าไปหวัดดีเขานะครับ
โอ้นี่เย้
ที่ไหน
คนมีมารยาทอ่ะใครๆก็ชอบมึงไปหวัดดีเขาใครก็ชอบเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
เออ ใช่
ใครตั้งเกมนี้
ไปไปไป อ่ะ ลุกลุกลุกทำตามกติกา อารมณ์กดด้วยประเทศไทยอารมณ์จนขนาดนี้
มาแล้วกูจะเล่นแล้วนะ
ไป สวัสดีป้าเขาก่อนเลยเนี่ย
ป้าสวัสดีครับ ต้องเดินไปไหนวะเนี่ยหรือว่าอยู่ตรงนี้ก็ได้
เดินไปเรื่อยๆ
สวัสดีครับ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  เอาจริงเลย
ไป ได้เรื่อยๆแล้วเนี่ยสามสี่คน
สามแล้วสามแล้วเดี๋ยวกูนับจำนวนให้ไปเลย
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับครับ
เครื่องสองจุดสี่สองจุดสอง
เห็นไหมมารยาทดีมึงก็รู้สึกดี
ไกลไปหรือเปล่าเนี่ย
ยิ้มแย้มแจ่มใสมึงอย่าทำหน้าเจือนเว้ยเออจะหวัดดีเขาอะทำหน้าดี
เออ
เฮ้ยไปไหน
มึงก็สวัสดีรถแดงสวัสดีรถแดง ลุงเขาเหนื่อยหรือเปล่าอ้าวถามเขาอ่ะ
ป้าสวัสดีครับ
อ่ะถือว่าให้นะแต่กี้กล้องมืดไปทีนึงอุ๊ย
อ่าหกหกคนแล้วนะ
สวัสดีสวัสดี
น้องสวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
โอ้ ไม่ได้ไม่ได้
โอ้มันมีคนแล้วทางนี้
มีเยอะแยะลุง
นี่สวัสดีครับ
ไม่ใช่ ไอ้นี่กูเคิร์มไปด้วยเลย ไอ้น้องเขากลัวมึงเปล่าวะ
เราเดิน
อย่าไปนะ
เร็ว
มึงรีบไปดิ
ให้น้องเขาข้ามถนนก่อน
เหี้ย กัดคุยแล้ว
น้องครับ
น้อยนะ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
เขาเขารับมาแค่คนเดียวนะเขารับแค่คนเดียวนะ
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
คนเดียวคนเดียว
ไอ้สี่คนสี่คน
ก็น้อง
ไม่ไม่ได้เขาไม่ได้รับไหว้มึงไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เขาไม่ได้รับไหว้มึง รับไหว้แค่คนเดียว
สวัสดีครับ
โอเคโอเค
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบคนสิบคน
แปดแปดแปดคนแปดคน
เออแปดคนอยู่ไอ้ยังไม่ครึ่งทางเลย
แปดคน
เกินไป เอ้ย เอ้ย สวัสดีครับผม งงงอ่ะ ข้ามถนนข้ามถนน
เก็บลุงที่เขาขายลูกชิ้นนะ
พี่ครับสวัสดีครับ
เอ็ดเอ็ดละ
สิบเอ็ดแล้วเพื่อน
แปลกๆกันแล้วพี่ไปสวัสดีครับ
นี่กูต้องเดินมาถึงนี่เลยวะ
พอเถอะไป กลับดีกว่า
ไม่ได้เนี่ยยาว
ลุงสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปไหนกันมาเนี่ย น้องก็เดินไปไปเดินไปถ่ายเหรอ
คนบ้าเขาอย่าดูตา
ในวัดเลยเว้ย
โอ้โห
ในวัดเลยเว้ย
งวด
ลุงสวัสดีครับ
เอาไปเลยครับ
พี่สวัสดีครับ
ป้าสวัสดีสวัสดีครับเร็ว เร็ว
พี่สวัสดีครับครับพี่ ครับพี่ ครับพี่ พี่ครับขอบคุณครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครบแล้ว
โอ้นะ
ยัง
สวัสดีครับ
โอ้พอพอ
เหลือคนนึงเหลือคนนึงเหลือคนนึง
พี่สวัสดีครับ
มีคนมีมารยาทสถานที่
โอเค จบละ
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยพอได้แล้ว